ครับผมก็สวัสดี FC บ่าวลาวใต้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะพาไปดูสาเหตุของการทำน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ สาเหตุหลักๆนะครับ ที่ทำแล้วไม่เป็นนะครับผมไม่เป็นสีแดงนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอายุ 1 เดือนนะครับ ที่ผมได้ทำไว้นะครับ นี่ครับ ทำแล้วไม่เป็นครับ จะมีสาเหตุหลักๆ อยู่ไม่กี่อย่างนะครับผม นี่ครับบางท่านนะครับทำเป็นเดือนแล้วนะครับ แต่ว่า น้ำหมักที่ท่านทำนะครับ มันไม่เป็นนะครับผม ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับ ผมได้ศึกษามาด้วยตนเองแล้วนะครับผมว่า ปัญหาที่ เกิดนะครับเกิดจากอะไรนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาไปดูกับปัญหาหลักๆนะครับ ที่ FC บางท่านนะครับทำแล้วไม่เป็นสีแดงนะครับ หรือทำแล้ว ไม่เกิดเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงนะครับผม นี่ครับ ในภาพนี้จะเป็นอยู่ขวดเดียวนะครับนี่ครับก็คือขวดสีแดงตรงนี้นะครับผม นอกนั้นคือไม่เป็นนะครับ ถ้าเป็นสีน้ำตาลนะครับคือ มันไม่เป็นนะครับผม ถ้าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต้องเป็นสีแดงกับสีเขียวเท่านั้นนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าเป็นสีแดงกับสีเขียวเท่านั้นนะครับนี่ครับ ในขวดนี้ ทำเป็นเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าสีที่ได้คือเป็นสีน้ำตาลครับ นี่คือ ขวดที่ไม่เป็นครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆนะครับ ก็จะมาจาก 3 ข้อนะครับผมนี่ครับ ซึ่ง 3 ข้อนี้นะครับ FC บางท่านก็ไม่รู้นะครับว่า ต้องทำยังไงนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการนะครับว่า สาเหตุ ที่ท่านทำแล้วไม่เป็นนะครับผม นี่ครับเหมือนในภาพนี้นะครับ ตัวนี้มี FC ส่งมาให้ผมดูนะครับนี่ครับ ซึ่ง FC บอกว่าทำเป็นเดือนแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมนี่ครับ ผมก็เลยแนะนำ FC ท่านนี้ไปนะครับ ว่าให้ทำตามผมนะครับนี่ครับ ก็มาดูสาเหตุที่ 1 กันเลยนะครับผม นี่ครับสาเหตุที่1นะครับ ก็คือ ในการ ใส่ อาหารเข้าไปนะครับ ต่อไข่1ฟองนะครับ บางท่านนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ2ช้อนถึง3ช้อนนะครับ เลยทำให้ อาหารของจุลินทรีย์นะครับเค็มเกินไปนะครับ นี่ครับ บางท่านก็ไปใส่กะปิเยอะเกินไปนะครับ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ แต่ว่า1นะครับ คือท่านใส่อาหารเยอะเกินไปนะครับผม นี่ครับไม่แนะนำนะครับ อาหารในการทำน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ไข่1ลูกต่อน้ำปลา1ช้อนนะครับ นี่คือสูตรที่ผมทำนะครับ แต่บางท่านนะครับ อยากให้มันแดงเร็วนะครับ ก็เลยใส่น้ำปลาเข้าไป 2ช้อนถึง3ช้อนนะครับ บางคนเพิ่มกะปิไปอีกนะครับ เลยทำให้อาหารของท่านนะครับเค็มเกินไปนะครับผม ซึ่งส่งผลเสียกับ ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมากๆเลยนะครับผม นี่ครับ ข้อที่2นะครับก็คือ เมื่อท่านผสมอาหารเยอะเกินไปแล้วนะครับ ท่านเอาไปกรอกลงในขวด 1.25 ลิตรนะครับ หรือขวดโค้กนะครับ ท่านก็อยากให้มันเป็นเร็วอีกเหมือนเดิมนะครับ ท่านก็ไปกรอกเยอะเกินไปนะครับผม ซึ่งอัตราในการกรอกนะครับ ที่ผมทำแล้วแดงดีมากๆนะครับ ก็คือ 1 ช้อนเป๊ะๆนะครับ นี่ครับเหมือนตามภาพนะครับ ไม่ต้องถึง 1 ช้อนก็ได้ครับ แต่ห้ามกรอกเกินนี้เด็ดขาดนะครับผม ถ้ามากเกินนี้เกินไปนะครับทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ กินอาหารไม่หมดนะครับ ซึ่งในการกินไม่หมดนะครับ ก็จะทำให้ไม่เกิดเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ แทนที่จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็กลับกลายเป็นว่า ทำให้น้ำเน่าเสียนะครับ ที่ท่านทำนะครับนี่ครับ นี่คือข้อที่2นะครับ คือท่านใส่เยอะเกินไปนะครับผม นี่ครับ ถ้าท่านใส่เยอะเกินไปนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ขวดสีน้ำตาลนี่คือท่านใส่กะปิแล้วก็น้ำปลาเยอะเกินไปนะครับ เลยทำให้ แต่ละขวดนะครับออกเป็น สีน้ำตาลนะครับ ซึ่งสีน้ำตาลนี้นะครับบอกเลยนะครับว่า มันไม่ใช่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีแค่2สีนะครับ ก็คือสีแดงกับสีเขียวนะครับ แต่ถ้าเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ มันเป็นสีที่เกิดจาก การที่ท่าน ใส่กะปิเยอะเกินไปนะครับ พอเวลาท่านเขย่าไปนะครับ มันก็จะเกิดเป็น สีน้ำตาลเหมือนตามภาพนี่ครับ ถ้าเกิดเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับนี่ครับก็จะเป็นสีแดงขวดหนึ่งนี่ครับนี่ครับ ในบรรดา10กว่าขวดนี่ครับเป็นอยู่ขวดเดียวนะครับนี่ครับ สีแดงอยู่ขวดเดียวนะครับ นี่ครับนี่คือสาเหตุหลักๆนะครับ ที่ท่านทำแล้วไม่เป็นนะครับผม แล้วอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ก็คือบางท่านทำแล้วนะครับ เอาไปไว้ในร่มนะครับผม นี่ครับบางท่านทำแล้วนะครับ เอาไปไว้ในร่มนะครับ ซึ่งในการทำนะครับ มันต้องไปใส่ตากแดดไว้นะครับผม ชื่อมันก็บอกแล้วนะครับว่าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ตัวจุลินทรีย์นะครับเกิดจากการสังเคราะห์แสงแดด แล้วก็อาหารที่อยู่ในขวดนะครับ จึงทำให้เกิดเป็นจุลินทรีย์สีแดงกับสีเขียวนะครับ แต่บางท่านนะครับ เอาไปตั้งไว้ในร่มนะครับ ซึ่งมันไม่โดนแดดนะครับผม เลยทำให้เชื้อจุลินทรีย์นะครับตายนะครับผมนี่ครับสาเหตุหลักๆนี่ครับ มาดูขวดที่ เกิดเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วนะครับ อันนี้คือที่ผมทำไว้นะครับผม อายุประมาณ 7 วันนะครับ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผมใส่หัวเชื้อลงไปนะครับเนี่ยครับ ถ้าขวดไหนที่เป็นนะครับ จะเริ่มเป็นสีชมพูอย่างนี้ครับนี่ครับ แล้วก็การวางขวดนะครับ เราจะวางไว้นะครับ เราไม่ตั้งไว้นะครับ นี่ครับ เราจะวางขวดไว้ในแนวนอน แล้วก็ตากแดด ไว้นะครับผมนี่ครับ อีกสาเหตุหนึ่งคือท่านไม่เขย่าขวดนะครับ เลยทำให้อาหารนะครับไปนอนที่ก้นนะครับ ท่านต้องเขย่าขวดด้วยนะครับผม เช้าเที่ยงเย็นครับ3เวลานะครับเขย่าจนมันแดงครับถึงจะเลิกเขย่านะครับ นี่ครับนี่คือสาเหตุหลักๆที่ท่านทำแล้วไม่แดงนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นของผมทำเหมือนกันนะครับผมตัวนี้อายุ15วันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอายุ3เดือนกันครับ นี่ครับนี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอายุ3เดือนครับผม สีจะแดงเข้มแบบนี้ทุกขวดนะครับจะไม่ใช่สี น้ำตาลครับจะเป็นสีแดงนะครับผมนี่ครับตามภาพที่ผมให้ดูเลยครับนี่คืออายุ3เดือนครับ สีจะแดงเข้มสวยมากครับ เหมาะแก่การเอาไปฉีดพืชผักสวนครัวหรือว่า ต้นทุเรียนหรือว่าต่างๆนะครับฉีดได้หมดนะครับผมนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสาเหตุหลักๆนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม